ก็ตั้งแต่ในน้ำท่วมในระลอกที่2นะครับทางเทศบาลนครเชียงใหม่เองนะครับก็ได้มีการเคลียร์ปัญหาน้ำท่วมนะครับแล้วในช่วงนี้เองก็เป็นช่วงฟื้นฟูนะครับเทศบาลนครเชียงใหม่ก็จะเร่งดำเนินการในเรื่องของการล้างถนนนะครับในการจัดเก็บขยะการล้างโคลนนะครับเพื่อให้เชียงใหม่เนี่ยกลับมาสวยงามดังเดิมนะครับก็จะมีหลายๆภาคส่วนที่เข้ามาช่วยเหลือกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางชมรมโรงแรมจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการกำจัดขยะตอนนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ
บางคนก็มีรถส่วนตัวเขาก็ทิ้งเองที่สวนรถไฟ แต่คนที่ไม่มีเงินไม่มีศักยภาพพอนี่ก็จะมากองทิ้งรวมๆกันแบบนี้ครับ ที่สำคัญคือมันมีกลิ่นเหม็นครับ แล้วก็กีดขวางทางจราจรนะครับ แต่ตอนนั้นก็ทุกคนก็เข้าใจครับในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ครับ
จะทำยังไงให้ขยะที่อยู่ติดถนนใหญ่หายไปให้เร็วที่สุด เอกชนจะมาร่วมมือกันจ้าง6ล้อเพื่อมาขนขยะ 4 วันเราสามารถขนขยะ 1,000 คันออกจากเมืองเชียงใหม่ได้
ครับตอนนี้เทศบาลนครเชียงใหม่นะครับได้ดำเนินการเก็บขยะมาแล้วกว่าประมาณ 7,000 ตันนะครับคงค้างจากการคาดการณ์อยู่ประมาณ 3,000 ตันนะครับเราจะดำเนินการจัดเก็บในทุกๆวัน ในเรื่องของเงินช่วยเหลือหลังน้ำท่วมนะครับเทศบาลก็ได้แบ่งจุดไปในแต่ละชุมชนนะครับเพื่อให้ ทางชุมชนสามารถนำเอกสารมายื่นได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยานะครับไม่ว่าจะเป็นทางส่วนของทางปภ.ในส่วนของทางที่เราออกมาช่วยเหลือตามความเสียหายจริงช่างก็จะออกไปสำรวจกันให้ตามบ้านครับ คาดการณ์ว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนตุลาคมนี้ครับแล้วก็จะมีการเตรียมการในเรื่องของการท่องเที่ยวต่อไปในช่วงเดือนพฤศจิกายนครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเทศบาลนครเชียงใหม่พร้อมที่จะต้อนรับ นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกแล้วก็ทั้งประเทศไทยเลยนะครับให้มาเที่ยวในช่วงเทศกาลยี่เป็งครับ